รีวิวแบดบอยสคู่หูความนรกลุยต่อให้โลกจำเนี่ยเขาถ่ายทอดตัวละครของไมค์กับมาคัสได้อย่างลงตัวและเป็นธรรมชาติคือมันตลกมากๆแล้วด้วยความที่เราดูภาคไทยด้วยแล้วภาคไทยเนี่ยภาคได้ดีมากๆครับโดยการรับบทภาคโดยนาติงครับภาคเป็นวิลสมิทหรือไม์แล้วอาปิยะเนี่ยรับบทเป็นมาตินหรือมาคัสนั่นเองซึ่งอาปิยะเนี่ย ถ้าบางคนไม่รู้จักก็คือแกเนี่ยให้เสียงเป็นไอรอนแมนเนาะฉบับ M C U ซึ่งโอ้โหสองคนนี้พากันอย่างโอ้โหลงตัวคือเป็นธรรมชาติสุดๆอะเหมือนแบบแม่งหลุดมาจากแบบถ้าวิลสมิธกับมาตินแม่งพูดภาคไทยเสียงก็น่าจะประมาณนี้ผู้ชมคือฟิลลิ่งแม่งได้จริงๆอะคือภาคดีจัดจนะภาคไทยมันทําให้เรายิ่งอินแล้วเรายิ่งแบบสนุกไปกับหนังนะเพลิดเพลินไปกับมันนะครับคือไมค์กับมาคัสนี่ทาให้หนังนี่ มีสีสันอย่างมากเลยและที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ในหลังเรื่องนี้เลยนะครับคือเรจจี้ครับคนนี้คือเดอะแบกแล้ว MVP ที่แท้จริงครับ mm hmm. เขาคือคนที่คิวไปถึง15คนในหนังนะครับโอดมากๆคือผมไม่หาข้อมูลเกี่ยวกับเรจจี้นะครับเรจจี้เนี่ยเคยมีบทบาทมาภาคก่อนหน้านี้แล้วคือเรจจี้ในสมัยเวอร์ชันเอ,อ่อภาคก่อนๆเนี่ยยังเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่ที่มา จีบลูกสาวของมาคัสเนาะซึ่งมาในภาคนี้คือพี่แกเป็นนาวิทยาทินแล้วแล้วก็มีลูกกับลูกสาวของมาคัสแล้วด้วยซึ่งภาคนี้พี่แกเนี่ยถึงจะไม่ได้โผล่มามากแต่ก็มีบทบาทสําคัญแล้วเป็นเดอะแบกแล้วเป็น MVP ของเรื่องนี้ไม่แพ้ไค์กับมาคัสเลยนะครับเป็นตัวละครที่ผมมองว่าแมงสุดยอดจริงๆคือผมมองว่าใครออกมาลงนี่ต้องพูดถึงเรจจี้เนี่ยไม่แพ้ไค์กับมาคัสเลยโกว่าได้นะครับ จะหาและในภาคนี้มากๆนะคือมันก็มีเหมือนกล่าวถึงนะว่า ลูกของไม้เนี่ยเคยโพลมาก่อนหน้านี้แล้วซึ่งผมก็ไม่เคยดูภาคก่อนหน้านี้ผมก็เลยไม่รู้แฟชชแบค็คหรือเนื้อหาก่อนหน้านี้แต่พอมาภาคนี้เนี่ยลูกของไม้ก็มีความเท่บูรหัมไม่แพ้กับพ่อของเขาเลยเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่มีบทบาทสําคัญต่อเนื้อหาเนื้อเรื่องมากนะเพราะว่าถ้าไม่มีพี่แกในทีมเนี่ยตอนจบงคงจะสู้ไม่ไหวและอาจจะเกิดการสูญเสียมากกว่านี้ก็ว่าได้ แล้วก็มาทางด้านของตัวรายเนาะผมต้องขอคอมเมนต์เลยว่าที่ผมหักคะแนนมันเป็น1.5คะแนนเนี่ยผมมองขึ้นอยู่ที่ว่าตัวม8.5เน้นเต็ม10ท่านผู้ชมละ่ะคิดเห็นกันอย่างไรครับกันหนังเรื่อง Bad Boy ภาคที่4นี้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจใผมกันด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ